ไล่น้ำมันเบรกด้วยวิธีนี้นะครับง่ายมากๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับมันจะเป็นตัวนะครับไว้ดูดน้ำมันเบรกครับเราก็ต่อใส่กับสายลมแบบนี้นะที่เราต้องมีก็คือถังลมสายลมนะคะเริ่มเลยเนี่ยเราต้องใช้กุญแจเบอร์แปดนะครับใส่ค้างไว้แบบนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ปิดแล้วก็เปิดนะครับเป็นเบอร์แปดแบบนี้อ่าแล้วตัวลูกยางที่เขามีให้นะครับเอาสูบใส่เข้าไปครับเพราะว่าเราจะดูดน้ำมันเบรกออกจากทางด้านนี้นะแล้วก็หาน้ำมันเบรกมาเลยเลือกใช้อะไรนะคะผมก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้ครั้งแรกครับก็เติมน้ำมันเบรกที่กระปุกปั๊มด้านบนเลยครับอย่าให้มันล้นนะให้มันพอดีพอดีนะครับจากนั้นนะครับขันคลายน็อตเบอร์แปดด้านล่างค่ะเพราะเราคลายน็อตเบอร์แปดด้านล่างแล้วให้เราเปิดวาล์วลมได้เลยนะคะเปิดเบาๆนะครับไม่ต้องแรงนะครับสังเกตได้เลยพอเราเปิดวาล์วลมแล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะยุบลงไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับอย่าให้มันขาดช่วงนะพอมันใกล้จะหมดให้เราปิดลมก่อนนะคะปิดลมไม่ให้มันดูดนะคะแล้วเราก็เติมน้ำมันเข้าไปอีกแบบนี้พอเติมไม่เสร็จเราก็เปิดนะครับให้มันดูดต่อครับจุดสังเกตว่าเออเราดูดพอแล้วให้ดูตรงนี้ครับมันจะมีน้ำมันเบรกออกมาตรงสายครับอ่ะให้เราดูดไปเรื่อยก่อนนะ จนกว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะมาเต็มสายนะคะพอน้ำมันเบรกออกตรงสายเสร็จแล้วเนี่ยให้เราล็อกเบอร์แปดตรงนี้นะครับขันปิดไว้เลยแค่นี้แล้วเราก็กำเบรกบนได้เลยนะครับเราก็ปลดอุปกรณ์ออกได้เลยครับสายลมสายลมเอาออกเลยนะแล้วก็เติมน้ำมันเบรกให้พอดีจากนั้นก็ปิดได้เลยค่ะปิดตัวกระปุกไปเลยนะคะผมอ่าพอเสร็จแล้วเราก็กำน้ำสองสามทีมันก็ตึงครับโอ้โหมันมันง่ายมากๆเลยครับแค่นี้เบรกได้ก็ใช้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำฉีดแล้วก็ล้างนะครับตัวปั๊มล่างปั๊มบนนะครับกันมันกัดสีอ่ะนี่ครับแค่นี้ก็เบรกอยู่ละหนึบๆเลยครับเนี่ยมันทุ่นแรงเราได้เยอะมากๆเลยครับรถยนต์อะไรก็สามารถใช้ได้นะครับทางเซตหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ